ทุกวันนี้เกมออนไลน์กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของใครต่อหลายคน เนื่องจากปัจจุบันเกมส่วนใหญ่ได้ก้าวเข้าสู่ยุคออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้นเพียงดาวน์โหลดเกมและเติมเงินผ่านอินเทอร์เน็ต นอกจากนี้ยังมีการซื้อขายภายในเกมอีกด้วย ทำให้เกิดเป็นการตลาดออนไลน์ครบวงจร ซึ่งตลาดอุตสาหกรรมเกมออนไลน์จากทั่วโลกมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว จากข้อมูลผลประกอบการอุตสาหกรรมเกมทั่วโลกในปี 2018 มีมูลค่าถึง 137,000 ล้านเหรียญสหรัฐ จำนวนผู้เล่นมากถึง 2,300 ล้านคน และในปี 2019 มีมูลค่าถึง 152,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งสูงกว่าปี 2018 ถึง 11% และมีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณล่ะ เคยคิดอยากจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดกับอุตสาหกรรมเกมออนไลน์จากทั่วโลกหรือเปล่า วันนี้โอกาสมาถึงคุณแล้ว Crowd1 คือระบบการตลาดออนไลน์ระดับโลกที่มีเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์อันทรงพลังที่ขับเคลื่อนด้วยมวลชนผ่านระบบการตลาด รูปแบบระบบเครือข่ายแบบมวลชน ที่ช่วยกันสร้างฐานสมาชิกโดยการใช้เครือข่ายออนไลน์ พร้อมวิธีการที่ทันสมัยที่สุดเพื่อการได้มาซึ่งลูกค้า รวมถึงการขับเคลื่อนด้วยแผนการตลาดอันทรงพลัง สามารถสร้างฐานลูกค้าที่แข็งแกร่ง เปิดมิติใหม่ให้คนรู้จักเครือข่ายเกมออนไลน์ที่กำลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการ คือ AFIGO และ Mixter AFIGO คือศูนย์รวมเกมบันเทิงออนไลน์ โดย AFIGO จะเป็นตัวกลางที่เปิดพื้นที่ให้กับบริษัทเกมต่างๆ ด้านสื่อบันเทิง ได้เข้ามาโปรโมทหรือโฆษณา และทำให้ผู้เล่นเข้าถึงเกมต่างๆ ได้ง่ายขึ้น Mixter คือศูนย์รวมเกมออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือทั่วโลก โดยทั้งสองบริษัทจะมีรายได้จากการทำโปรโมทโฆษณาให้กับเกมต่างๆ รวมถึงส่วนแบ่งจากการซื้อขายและเติมเกมต่างๆ ภายในระบบอีกด้วย จากสถิติเกมโทรศัพท์มือถือที่ทำรายได้มากที่สุดในปี 2019 นั่นก็คือเกม Honor of King หรือ Arena of Valor ซึ่งทำรายได้ไปกว่า 1.6 พันล้านเหรียญสหรัฐ และมีจำนวนผู้เล่นสูงถึง 200 ล้านคนทั่วโลก จากสถิตินี้ทำให้เราเห็นได้ว่าการตลาดเกมออนไลน์ในมือถือนั้น เป็นการตลาดที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง สำหรับสมาชิก Crowd1 จะได้รับสิทธิการเป็นเจ้าของ AFIGO และ Mixter โดยจะได้รับหุ้นเป็นผลของทั้ง 2 บริษัทในทุกๆ สัปดาห์ และสมาชิก Crowd1 ทุกท่านจะได้รับหลักสูตรการเรียนรู้ Education Voucher ซึ่งจะประกอบด้วยการพัฒนาทักษะความรู้รอบตัวในด้านต่างๆ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านแนวความคิด หรือหลักเริ่มต้นการทำธุรกิจต่างๆ เป็นต้น นอกจากนั้นสมาชิกยังจะสามารถที่จะได้รับโอกาสทางธุรกิจ คือสามารถทำการตลาดช่วยเพิ่มจำนวนสมาชิก ด้วยเครื่องมือทำการตลาดออนไลน์อย่างมืออาชีพและทรงพลังในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการบริหารมวลชน หรือจะเป็นรายได้จากกิจกรรมต่างๆ ที่บริษัทจัดขึ้น รวมถึงรางวัลแห่งความสำเร็จอีกด้วย Crowd1 ยังมีอีกหลายสิ่งมากมายให้คุณได้เรียนรู้และค้นหา หากสนใจและอยากรู้จักพวกเรามากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากพวกเรา เชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Crowd1 Impossible is nothing ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ Crowd1 โดย มิสเตอร์ซีแบร์